สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ ในวันนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัย ซึ่งจะบัญญัติอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สี่สี่ บัญญัติว่าในกรณีทำให้เสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้น ผู้ต้องเสียหายชอบที่จะได้ชดใช้ค่าใช้จ่ายอันต้องเสียไป และค่าเสียหายเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิง หรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันนั้นและในเวลาอนาคตด้วย ถ้าในเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะหยั่งรู้ได้แน่ว่าความเสียหายนั้นได้มีแท้จริงเพียงใด ศาลจะกล่าวในคำพิพากษาว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกภายในระยะเวลาไม่เกินสองปีก็ได้ มาตรา สี่สี่ห้า บัญญัติว่าในกรณีทำให้เขาตาย หรือทำให้เสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดี ในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดี ถ้าผู้เสียหายมีความผูกพันตามกฎหมาย จะต้องทำงานให้ให้เป็นคุณแก่บุคคลภายนอกในครัวเรือน หรืออุตสาหกรรมของบุคคลภายนอกนั้นไซร้ ท่านว่าบุคคลผู้จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้น จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่บุคคลภายนอก เพื่อที่เขาจะเพื่อที่เขาต้องขาดแรงงานนั้นด้วย มาตรา สี่สี่หก ในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดี หรือในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดี ผู้ต้องเสียหายจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความที่เสียหายอย่างอื่นอันมิใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้ สิทธิเรียกร้องอันนี้ไม่โอนกันได้และไม่ตกสืบไปถึงทายาท เว้นแต่สิทธินั้นจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญา หรือได้เริ่มฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้ว อนึ่ง หญิงที่ต้องเสียหายเพราะผู้ใดทำผิดอาญาเป็นทุรศีลธรรมแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องทำนองเดียวกัน จากมาตรา สี่สี่สี่ มาตรา สี่สี่ห้า และมาตรา สี่สี่หก พอจะสรุปได้ว่าค่าสินไหมทดแทนในกรณีละเมิดเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัย มี ห้า ประเภทดังนี้ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่ตนต้องเสียไป สอง ค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้ระหว่างเจ็บป่วย สาม ค่าเสียความสามารถประกอบการงานในอนาคต สี่ ค่าชดใช้การขาดการงาน ห้า ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันมิใช่ตัวเงิน หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่ตนต้องเสียไป ในกรณีทำละเมิดเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัย ผู้เสียหายย่อมต้องมีการรักษาพยาบาล การรักษาพยาบาลก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย ดังนั้นคำว่าค่าใช้จ่ายที่ตนต้องเสียไป จึงหมายถึงค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ผู้เสียหายต้องเสียไป ค่ารักษาพยาบาลได้แก่ ค่ายา ค่าน้ำเกลือ ค่าเอกซเรย์ ค่าห้องพัก ค่าจ้างผู้เฝ้าไข้ ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ผู้เสียหายต้องเสียไป สอง ค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้ระหว่างเจ็บป่วย ในกรณีทำละเมิดเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัย ผู้เสียหายต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล ในช่วงนั้นไม่สามารถทำงานได้ เป็นเหตุให้ขาดรายได้ไป ผู้เสียหายมีสิทธิเรียกจากผู้ทำละเมิดได้ สาม ค่าเสียความสามารถประกอบการงานในอนาคต ในกรณีละเมิดเป็นเหตุให้ร่างกายพิการหรือประสาทพิการ เช่น แขนขาด ขาขาด เป็นอัมพาต ประสาทพิการ สมองเสื่อม ไม่สามารถรักษาพยาบาลให้กลับคืนดีดังเดิมได้ ทำให้เสียความสามารถประกอบการงานในอนาคตโดยสิ้นเชิง หรือเพียงบางส่วน ผู้เสียหายย่อมเรียกค่าสินไหมทดแทนได้ ตัวอย่างเช่น ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งแปดเก้าห้าทับสองห้าหนึ่งสอง ผลการละเมิดของจำเลยที่หนึ่งทำให้โจทก์เสียหายโดยทุพพลภาพตลอดชีวิต โจทก์จึงเรียกค่าการที่เสียความสามารถประกอบการงานได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สี่สี่ และความทุพพลภาพที่เกิดขึ้นยังเข้ากรณีเป็นความเสียหายแก่ร่างกายของโจทก์ด้วย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สี่หก โจทก์จึงเรียกได้ทั้งสองประการ สี่ ค่าชดใช้การขาดการงาน ค่าชดใช้การขาดการงานตามกฎหมายแบ่งได้สองกรณีคือ หนึ่ง การขาดการงานในครัวเรือน สอง การขาดการงานในอุตสาหกรรมของบุคคลภายนอก การขาดการงานในครัวเรือนหมายความว่าในกรณีทำละเมิดเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายแก่ร่างกาย ผู้เสียหายต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่สามารถทำการงานให้แก่บุคคลในครอบครัวได้ ผู้ที่ขาดการงานในครัวเรือนย่อมมีสิทธิเรียกค่าชดใช้การขาดการงานได้ตามมาตรา สี่สี่ห้า สอง การขาดการงานในอุตสาหกรรมของบุคคลภายนอก หมายความว่าในกรณีทำละเมิดเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายแก่ร่างกาย ผู้เสียหายต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่สามารถทำการงานในอุตสาหกรรมของบุคคลภายนอกได้ บุคคลภายนอกที่ขาดการงานในอุตสาหกรรมนั้นย่อมมีสิทธิเรียกค่าชดใช้การขาดการงานตามมาตรา สี่สี่ห้า ได้ ตัวอย่างเช่น จำเลยขับรถโดยประมาทชนนาย ก นาย ก รักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลาสามเดือน จึงหายเป็นปกติ ข้อเท็จจริงได้ความว่า นาย ก เป็นลูกจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมของนายแดง ในระหว่างที่นาย ก รักษาตัวในโรงพยาบาลนั้น นายแดงผู้เป็นนายจ้างได้จ่ายค่าจ้างให้นาย ก เดือนละหนึ่งหมื่นบาทเป็นเวลาสามเดือน โดยไม่ได้รับการทำงานตอบแทน ดังนี้นายแดงผู้เป็นนายจ้างมีสิทธิเรียกค่าชดใช้การขาดการงานในอุตสาหกรรมของบุคคลภายนอกจากจำเลยได้ตามมาตรา สี่สี่ห้า ห้า ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันมิใช่ตัวเงิน เมื่อมีการทำละเมิดเกิดความเสียหาย ความเสียหายบางกรณีอาจคำนวณเป็นเงินได้ ตัวอย่างเช่น จำเลยขับรถโดยประมาทชนนาย ก นาย ก รักษาตัวในโรงพยาบาล เสียค่าใช้จ่ายไปหนึ่งแสนบาท ดังนี้ความเสียหายที่เกิดแก่นาย ก เป็นความเสียหายที่อาจคำนวณเป็นเงินได้ ในบางกรณีความเสียหายนั้นไม่อาจคำนวณเป็นเงินได้ ตัวอย่างเช่น จำเลยขับรถขับรถโดยประมาทชนนาย ก นาย ก ได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องถูกตัดขาทั้งสองข้างทิ้ง การที่นาย ก ถูกตัดขาทั้งสองข้างทิ้ง ทำให้กลายเป็นคนพิการ นาย ก ย่อมทุกข์ทรมานจากการที่เป็นคนพิการ การทุกข์ทรมานเป็นความเสียหายที่ไม่อาจคำนวณเป็นเงินได้ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าความเสียหายนั้นไม่อาจคำนวณเป็นตัวเงินได้ ในทางปฏิบัติผู้เสียหายอาจเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นดุลพินิจของศาลที่กำหนดว่าควรจะให้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเท่าใด มีข้อน่าสังเกตว่า การเรียกค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นมิใช่ตัวเงินตามมาตรา สี่สี่หก เรียกได้เฉพาะที่เป็นค่าความเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยเท่านั้น ตัวอย่างเช่น จำเลยขับรถโดยประมาทชนนาย ก นาย ก ได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องถูกตัดขาทั้งสองข้างทิ้ง นาย ก ต้องทนทุกข์ทรมานจากการเป็นคนพิการ ดังนี้นาย ก เรียกค่าเสียหายที่ต้องทนทุกข์ทรมานได้ตามมาตรา สี่สี่หก